ครับนะสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ อีซ้าย Studio นะครับวันนี้เจอกันเช่นเคย <coughs> เอาเสียงหายเราอยู่กับเซียนยูรูนะครับวิเคราะห์แทบตายสุดท้ายโชคชะตาเอาไปแรงนะเป็นไงมุมกล้อง <laughs> ใช้คำว่าวันนี้เจอกันเช่นเคยนะครับนี่ถ่ายทอดสดส่งตรงจากเกาะอังกฤษนะไม่ใช่นะครับว่าอยู่ที่นครพนมซิตี้เหมือนเดิมนะแต่ช่วงนี้ต้องยอมรับว่าโอ้โหอากาศกลับมาหนาวอีกแล้วนะอะไรก็ไม่รู้นะที่โซนยุโรปนี่หิมะก็ลงกันอย่างหนักเลยครับวันนี้เราอยู่กับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็มีกลางสัปดาห์ของทางแชมเปี้ยนชิพนะครับเดี๋ยววันนี้ดูสภาพความพร้อมของแต่ละทีมที่จะเตะในค่ำคืนนี้นะครับว่าทีมไหนมีความพร้อมเป็นยังไงโอกาสจะเข้ารอบตกรอบมีมากน้อยแค่ไหนนะครับก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามให้กับ อีซ้าย Studio ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมไปเป็นเพื่อนกันด้วยนะจ๊ะยังไงฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเองเนี่ยเราจะมีสองคู่หลักๆนะครับที่จะเข้าไปสู่รอบแปดทีมสุดท้ายตามทั้งเบนฟิก้าแล้วก็เชลซีไปมีใครเอ่ยที่ตามไปมีเบนฟิก้ามีเชลซี อ่าแล้วมีอะไรอีกนะลืมละ <laughs> เอาของสัปดาห์นี้แล้วกันนะครับสองคู่ที่จะเตะกันคือมีปอร์โต้กับอินเตอร์มิลานแล้วก็แมนซิตี้กับไลซิกซึ่งสถานการณ์ของทั้งสองทีมนี้ต้องยอมรับว่ามันต่างกันนะเพราะว่าเหมือนปอร์โต้เนี่ยได้กลับมาเล่นในบ้านก็จริงแต่นัดแรกพวกเขาแพ้ไปก่อนนะส่วนแมนซิตี้นี่กลับมาเล่นในบ้านแต่เสมอเดี๋ยวมาดูความพร้อมกันนะครับเราเริ่มตั้งแต่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับแมนซิตี้นะแมนซิตี้เจอกับไลซิกนี่นัดแรกนี่ต้องใช้คำว่าวันนั้นเราบรรยายสดด้วยจบด้วยสกอร์เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันไม่มี away goal นะครับใช้คำว่าเหมอเหมอเลยนะการมาเล่นที่บ้านของแมนซิตี้นี่ต้องยอมรับว่าเป็นงานยากของไลซิกแน่นอนนะครับเพราะว่านัดแรกที่เจอกันเนี่ยจบด้วยผลเสมอก็จริงนะครับแต่รูปเกมต้องยอมรับว่าแมนซิตี้เองในช่วงสี่สิบห้านาทีแรกพวกเขาดีกว่ายังเห็นได้ชัดแต่ครึ่งหลังเนี่ยเหมือนช็อตไปเฉยๆนะครับแล้วที่สำคัญแมนซิตี้เองในช่วงก่อนหน้าที่เจอไอไลซิกที่ผ่านมาเองเนี่ยผลงานค่อนข้างโดดเด่นแล้วหลังจากนั้นแมนซิตี้เองเหมือนรู้เลยครับว่าเขาต้องโฟกัสบอลไหนจินตนาการง่ายๆครับศึกพรีเมียร์ลีกในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีการพักตัวผู้เล่นสำคัญสำคัญหลายๆตัวแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนแผนเพื่อให้นักเตะเองเนี่ยไม่ต้องใช้พลังงานเยอะต่างกันจากไลซิกนะครับไลซิกเนี่ยต้องยอมรับว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่การเจอทั้งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์หรือแม้กระทั่งเจอทั้งตัวไลไลซิกเนี่ยเจอกัตบัตลัดล่าสุดนี่คือใส่สุดนะครับสิบเอ็ดตัวผู้เล่นของไลซิกเองก็คือเป็นชุดหลักของเขาที่เขาใช้โดยปกติแต่ปัญหาของไลซิกคือตัวสำรองที่จะมา rotation หรือทดแทนในลีกมันน้อยไปหน่อยมันไม่เหมือนแมนซิตี้นะแมนซิตี้เองนี่พูดง่ายๆว่าสิบเอ็ดตัวผู้เล่นเนี่ยเขาเปลี่ยนทีเขาเปลี่ยนเจ็ดคนได้แบบสบายๆส่วนไลซิกเวลาจะปรับตำแหน่งแต่ละทีอาจจะปรับได้แค่หนึ่งหรือสองตำแหน่งเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าพอมีการปรับตำแหน่งปุ๊บผลงานในลีกก็มีปัญหาเพราะอย่าลืมว่าในลีกเองไลซิกพวกเขาก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งทีมถ้าดูจากตารางคะแนนลุ้นแชมป์ได้เลยนะลุ้นแชมป์ลุ้นพื้นที่ยุโรปได้เลยครับก็คงไม่อยากเสียโอกาสตัวนั้นไปซึ่งการเจอกันของแมนซิตี้เนี่ยต้องยอมรับว่าแมนซิตี้กับไรซิกสถิติที่เจอกันเนี่ยค่อนข้างเป็นทางแมนซิตี้ดูดีกว่าเล็กน้อยแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เจ้าบ้านแมนซิตี้ดูเหนือกว่าไรซิกคือการได้เล่นในบ้านแมนซิตี้เองปีนี้เล่นในบ้านถือว่าสุดยอดครับไม่มีข้อครหาหรือว่าไม่มีข้อตำหนิใดๆเลยแต่ไลซิกต่างหากที่มีปัญหาเกมเยือน เกมเยือนของไรซิกในลีกเองเนี่ยในบุนเดสลีกาต้องยอมรับว่าไม่ดีเลยนะฮะไรซิกเป็นทีมเก่งในบ้านของจริงครับแต่เวลาเล่นเกมเยือนไลซิกมีปัญหาตลอดสถิติการเจอของไรซิกในฐานะเกมเยือนกับหัวตารางไลซิกไม่ชนะใครเลยนะโดนเยเนียนเบอร์ลินเสมอแค่บาเยิร์นแพ้ดอร์ทมุนด์พวกโคโรนหรือแม้กระทั่งอาพวกที่เป็นของตัวเบรเมนหรือแม้กระทั่งพวกกัดบงกัดบัตเป็นเกมเยือนไลซิกแพ้นะถือว่าไลซิกเองปีนี้เนี่ยเหมือนเหมือนบ้านใครบ้านมันเลยเกมในบ้านนี่เก็บคะแนนได้อย่างต่อเนื่องครับแต่พอเวลาเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าไลซิกเองมีปัญหานัดที่เจอโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นี่ก็สภาพทีมป้อแป้ต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยนะครับนั่นแหละครับคือปัญหาหลักที่ไลซิกเองแต่ต้องเจอแล้วไปเจอทีมที่เล่นในบ้านในฤดูกาลนี้ต้องยอมรับว่า very good เลยนะอย่างแมนซิตี้สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นที่น่าจะลงทั้งสองทีมที่คาดการไว้ของทางแมนซิตี้ไม่ต้องพูดถึงครับเพราะว่าน่าจะใส่เต็มสูบนะเพราะนัดล่าสุดเนี่ยเควินเดอบอยโดน drop เพื่อนัดนี้โดยเฉพาะต้องใช้คำว่าอย่างนี้ครับนัดที่เจอกับทางคริสตัลพาเลซในบอลลีกนี่แมนซิตี้ drop เควินเดอบอยแล้วก็เอาตัวผู้เล่นหลายๆตัวลงมาแทนอย่างพวกฟิลโฟเดนเนี่ย drop ริยาดมาเลสอย่างเงี้ยพอเป็นเกมใหญ่เนี่ยเราเห็นอยู่แล้วครับว่าจะทางตัวเป๊ปกูดิโอเป๊ปกูดิโอล่าเองเนี่ยเลือกใช้ทางริยาดมาเลสแล้วมาเลสแกเล่นเกมใหญ่ได้ดีผู้ผู้รักษาประตูเอนเดอร์สันเหมือนเดิมครับคู่เซนเตอร์วันนี้พร้อมเป็นรูเบนดิอาร์กับอาคันจี้ครับสายอาเก้ขวาวอลเกอร์มิดฟิลด์คู่กลางแบร์นาโดกับโรดี้เหมือนเดิมสามตัวทำเกมครับเดอะบอยกิลลิตมาเรสหน้าเป้าฮาแลนด์แค่เห็นชื่อครับซิตี้ส่วนของทาง ทีมเยือนอย่างไรซิกเองเนี่ยหลักๆเนี่ยได้ทางติโมไอติโมแวนเนอร์มาแต่ก็มีปัญหาครับเพราะว่าไอทางเอ็นกุนกู้เนี่ยมีปัญหาอาการบาดเจ็บนะแล้วถ้าเราจำกันได้นัดแรกที่เอ็นกูกู้ลงมาในช่วงครึ่งหลังเล่นดีตีโมเวเนอร์เองต้องกลับมาเจอทีมจากพรีเมียร์ลีกอีกทีต้องดูนะครับว่าจะพิสูจน์ผลงานได้ไงส่วนตัวเหลือตัวที่เหลือครับแอนเดรสซิวาเอยเอมิลฟอสเบิร์กหรือแม้กระทั่งโดมินิกสบอตไลน์เองเนี่ยก็ยังครบเหมือนเดิมนะครับแต่หลักๆของตัวไลซิกเอยปัญหาคือแผงหลังเพราะแผงหลังของไลซิกเองทั้งวิสโอบานหรือแม้กระทั่งจัสโกเองพวกนี้ถือว่าแพ้บอลเราเขาเรียกว่าแพ้บอลเล้าหรือ แล้วริมเส้นของซิตี้ซ้ายขวานี่สายเล้าหลือเลยนะทั้งริยาดมาเรสกับแจ็คกิลิตนะครับเลยกลายเป็นว่าคู่นี้เนี่ยมันเหมือนเลือกทีมเข้ารอบเลยโดยส่วนตัวผมยังมองว่าแมนซิตี้ครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาปีนี้แกคาดหวังทุกอย่างแกต้องการทุกอย่างที่เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วการจัดตัวผู้เล่นของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยเห็นได้ชัดนะครับว่าพรีเมียร์ลีกสบายๆไม่ซีเรียสได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่กับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วได้เล่นในบ้านแมนซิตี้ยังข้ามได้ครับแมนซิตี้เองน่าจะชนะไลซิกได้ ด้วยไม่ยากด้วยซ้ำนะโดยส่วนตัวผมมองว่าไม่ยากด้วยซ้ำครับเพราะถ้าเราได้ดูนัดแรกที่เล่นกับไลซิกเนี่ยจังหวะไลซิกสู้ไม่ได้คือโงหัวไม่ขึ้นเลยต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยครับเลยมองว่าคู่แรกนะครับ แมนซิตี้ครับผ่านสบาย <laughs> เป็นไง เอาละครับแมนซิตี้กับไลซิกนะคู่แรกหลายๆคนบอกเอ้ยพี่เขาเสมอมานะไลซิกทีมดีแต่ถ้าเราเช็คผลงานดีๆเราจะรู้นะครับว่าด้วยทางฟุตบอลในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกันแต่คุณภาพแดนกลางคนละเรื่องแมนซิตี้เป็นฝ่ายถลุงพยายามเข้าทำแน่นอนครับส่วนทางตัวไลซิกเป็นเป็นระบบสวนกลับที่ดันชอบครองบอลมันเลยกลายเป็นว่าไลซิกเองเนี่ยมันเล่นบอลครึ่งๆกลางๆตามจริงนักเตะของไลซิกสามารถเล่น สี่ สาม สาม แล้วสวนแบบมันๆได้เลยนะแต่ไลซิกเองเหมือนไปกลัวไปเลือกมิดฟิลด์ตัวรับสองตัวมันเลยกลายเป็นว่าพอคุณเลือกมิดฟิลด์ตัวรับสองตัวน่ะคุณบุกไม่สุดแน่นอนแล้วก็เห็นได้ชัดครับว่านัดที่เสมอกับเสมอกับซิตี้นัดแรกเนี่ยมันมาจากลูก set piece มันไม่ได้มาจากเกมบิวนะครับผมนะโอเคกันคู่ถัดไปครับ เอฟ ซี ปอร์โตเจอกับอินเตอร์มิลาน เอฟ ซี ปอร์โตกับอินเตอร์มิลานนี่ต้องใช้คำว่านัดแรกที่เจอกันเนี่ยอินเตอร์มิลานชนะปอร์โตไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ซึ่งต้องยอมรับว่าวันนั้นอ่ะอินเตอร์มิลานเล่นดีกว่ามากนะครับในวันนั้นเล่นที่บ้านของอินเตอร์มิลานแต่สิ่งหนึ่งที่อินเตอร์มิลานขาดหายไปเลยคือความคมในแดนหน้าแล้วก็ไม่ใช่แค่นัดนั้นนะครับเพราะอินเตอร์มิลานในช่วงหลังต้องใช้คำว่าในช่วงหลังอินเตอร์มิลานยิงได้น้อย ลูกากูก็ยังเป็นพี่สากกระเบือยันเรือรบเหมือนเดิมพี่ตู้ของเราในช่วงหลังก็แล้วแต่อารมณ์แกจริงๆนะวันแกจะยิงแกก็ยิงวันแกไม่ยิงแกก็ไม่เอาเลยนะครับซึ่งสามนัดล่าสุดใครจะไปเชื่อครับว่าสามนัดล่าสุดเนี่ยอินเตอร์มิลานชนะได้แค่นัดเดียวคือนัดที่เจอเรเช่ซึ่งนัดนั้นน่ะใช้คำว่าชนะแบบไม่ได้เต็มใจชนะด้วยส่วนสองนัดที่เหลือเนี่ยก่อนหน้านี้ไปแพ้โบโลญญานะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยแพ้ทางสเปเซียไป สองหนึ่ง ทีมท้ายตารางนะซึ่งตามจริงอินเตอร์มิลานเขาอยู่ในในโซนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพยายามจะขึ้นไปอยู่ในโซนหัวตารางเพื่อลุ้นพื้นที่ยุโรปกับพวกโรม่ากับเอซีมิลานเลยแต่ปีนี้อินเตอร์มิลานกลายเป็นทีมที่เล่นดูไม่สนุกเลยเล่นบอลช้าด้วยระบบด้วยครับอินเตอร์มิลานแกถนัด สาม ห้า สอง ในช่วงหลังอินเตอร์มิลานใช้ระบบ สาม ห้า สอง มันเลยกลายเป็นว่านักเตะที่มีความเร็วก็จะดูเชื่องช้าไปเพราะระยะในการวิ่งมันสั้นส่วนหน้าเป้าสองตัวกับของตัวอินเตอร์มิลานทุกวันนี้ที่ใช้คือลูกากูกับทางโรตาโรมาติเนส แล้วแต่อารมณ์แกสามวันดีสี่วันไข้ต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยครับว่าอินเตอร์มิลานการมาเยือนปอร์โต้นี่เหนื่อยนะครับซึ่งปอร์โต้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมของโปรตุเกสที่เล่นบอลสนุกแต่สิ่งเดียวที่ปอร์โต้ขาดหายไปเลยถ้าเราจำกันและจำกันได้ในนัดแรกคือปอร์โต้แกเล่นระบบ สี่ สาม สาม แต่ สี่ สาม สาม ของปอร์โต้เองเนี่ยนัดแรกอ่ะดันไปเล่นเข้าทางอินเตอร์เพราะว่าอินเตอร์แกพาดึงช้าเข้าใจความหมายไหมคืออินเตอร์แกพาดึงช้ามันเลยกลายเป็นว่าปอร์โต้เองเนี่ยด้วยการเล่นระบบ สี่ สาม สาม แต่แดนกลางไม่สามารถเก็บบอลได้มันก็จบครับปอร์โต้เองนี่การเจออินเตอร์มิลานต้องยอมรับว่ามันเหมือนของแสลงนะหลายๆคนยังบอกว่าพี่วันนี้ไปเล่นบ้านปอร์โต้นะแล้วอินเตอร์ฟอร์มการเล่นไม่ดีเจอกับปอร์โต้ที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ถ้าเป็นของโปรตุเกสก็เป็นตัว top ๆแต่อย่าลืมนะครับว่าแผนการเล่นมันหงำกันอยู่ปอร์โต้เองเลือกใช้ สี่ สาม สาม แต่เป็น สี่ สาม สาม ที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพในการตอบโต้เท่าไหร่นะครับเพราะอะไรเล่นริมเส้นหลายๆตัวเล่นหลายๆจังหวะแต่การขึ้นบอลค่อนข้างช้าพอขึ้นบอลช้านี่จบเลยอินเตอร์มิลานแกเล่น สาม ห้า สอง แกแพ็คตรงกลางแบบตึงๆอยู่แล้วพอแกแพ็คอย่างนั้นนะนั่นหมายความว่าปอร์โต้เองถ้าจะสวนนั่นคืออินเตอร์ต้องพลาดเองแล้วอินเตอร์ตอนนี้นะต้องยอมรับว่าแดนกลางทั้งพวกนิโคโรเบเรราเอยคาฮานูกูหรือแม้กระทั่งตัวเฮนริกมาติกยานในช่วงหลังถือว่าเก็บเกมแดนกลางได้ค่อนข้างดีอันนี้เฉพาะแดนกลางนะยิงประตูได้ไม่ได้ไม่รู้แต่แดนกลางของอินเตอร์มิลานนะเก็บบอลดีขึ้นบอลด้านซ้ายอย่างพวกเมมฟิสอ่าไม่ใช่ตัวเดนเซลเดมไฟอ่าหรือแม้กระทั่งตัวเฟเดริกเดมาโกพวกนี้ถือว่าทำให้อินเตอร์เนี่ยรูปเกมดูค่อนข้างดีกว่าฝั่งตรงข้ามเสมอใช้คำว่าดีกว่าฝั่งตรงข้ามเสมอเพราะว่ามิดฟิลด์แดนกลางของอินเตอร์มิลานสามารถเล่นบอล box to box แล้วดึง speed ของฟุตบอลได้ค่อนข้างดีแต่ปัญหามันติดแค่อินเตอร์ยิงไม่ได้เท่านั้นเองส่วนของทางปอร์โต้น่ะปอร์โต้แกเล่น สี่ สาม สาม แต่เป็น สี่ สาม สาม ที่ตามฝั่งตรงข้ามโดยปกติถ้าคุณเล่น สี่ สาม สาม คุณต้องเป็นคนกำหนดเกมถ้าคุณเล่น สี่ สาม สาม แล้วให้ฝั่งตรงข้ามกำหนดเกมเกมของคุณจะค่อนข้างมีปัญหาเนี่ยแหละครับเลยกลายเป็นที่มาว่าระหว่างคู่อินเตอร์มิลานกับปอร์โต้เองโดยส่วนตัวยังมองว่าอินเตอร์มิลานครับ ด้วยการเล่นเป็นทีมเยือนก็จริงแต่ด้วยรูปแบบของทีมหรือแม้กระทั่งแผนการเล่นอินเตอร์มิลานยังดีพอที่จะเข้ารอบได้อาจจะไม่ได้ชนะบางทีอาจจะยืนเสมอเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะอย่าลืมว่าอินเตอร์มิลานเขาตุนไว้หนึ่งลูกในนัดที่เล่นที่บ้านของทางอินเตอร์มิลานอยู่แล้วแล้วปอร์โต้เนี่ย คือ คือคุณเล่น สี่ สาม สาม แต่ไม่กำหนดเกมนี่คือจบ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าคุณไปเล่นตามเกมของอินเตอร์เกม สี่ สาม สาม ของปอร์โต้จะช้าไปทันทีเพราะด้วยสไตล์ของอินเตอร์มิลานที่เซตระบบ สาม ห้า สอง มันพยายามดึงจังหวะตรงกลางให้ช้าๆต่อให้คุณเสียบอลแดนกลางฝั่งตรงข้ามก็ยังสวนไม่ได้เพราะจังหวะเสียบอลมันจะช้าเนี่ยแหละครับเลยกลายเป็นว่าคู่นี้เนี่ยโดยส่วนตัวผมยังมองว่างูใหญ่อินเตอร์มิลานน่าจะเข้ารอบได้อาจจะไม่ได้ชนะแต่ยืนพื้นผมว่าอินเตอร์มิลานมาเยือนปอร์โต้รอบนี้ไม่แพ้อื เป็นไง วันนี้จัดงูใหญ่อีกที เดี๋ยวก็รู้กันว่าจบเกมจะเป็นงูใหญ่หรือไส้เดือนนะ <laughs> เออเอาเอาเดี๋ยวก็ว่าได้อยู่ได้อยู่นะครับ นี่นะครับคือ สอง คู่ของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่จะเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายวันนี้จะได้อีก สอง ทีมนะครับ ส่วนอีก สอง ทีมที่เหลือเตะพรุ่งนี้นะลิเวอร์พูลเตะพรุ่งนี้นะครับคราวนี้เราแถมให้หน่อยดีกว่ามีแชมเปี้ยนชิพครับแชมเปี้ยนชิพเองเนี่ยต้องใช้คำว่านัดกลางสัปดาห์ของแชมเปี้ยนชิพเนี่ยค่อนข้างบีบแล้ว สอง ทีมที่น่าสนใจให้นึกถึงมอม้าหรือตัว เอ็ม นะ มิดเดิลสเบอร์กับมิลวอลนะมิดเดิลสเบอร์เองเจอสโต๊กซิตี้นะครับซึ่งสถานการณ์ของมิดเดิลสเบอร์ต้องยอมรับว่า very good นะมิดเดิลสเบอร์ตอนนี้นะครับพวกเขาขยับจากขึ้นเอ้ยไม่ใช่ขยับจากใช้คำว่าเตะ สามสิบหก นัดมี หกสิบสาม คะแนนอยู่อันดับ สาม ตามหลังเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สี่ คะแนน ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าใครจำได้นะครับมิดเดิลสเบอร์ตามหลังเชฟฟิลด์ถึง สิบสาม คะแนนนะตอนนี้ขยับเข้ามาเพราะว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไม่รู้ไปโดนอะไรครับ ดาบคู่น่าจะบินแล้วไหม <laughs> สี่นัดหลังสุดเชฟฟิลด์สะดุดหมดเลย ส่วนมิดเดิลสเบอร์สะดุดแค่นัดเดียวเก็บได้ สาม นัดเต็มถือว่าอัตราเฉลี่ยในชัยชนะของมิดเดิลสเปอร์แล้ววันนี้ได้เล่นในบ้านเจอเกมกับสโต๊กซิตี้ต้องยอมรับว่าสโต๊กซิตี้คือเกมแข็ง เกมแข็งในที่นี้ไม่ใช่ว่าทีมแข็งแต่มันเล่นทื่อๆถ้าสโต๊กนำก่อนมิดเดิลมีโอกาสกลับมายาก แต่ถ้ามิดเดิลนำก่อนไหลแน่นอนครับ เพราะว่ามิดเดิลสเบอร์การคุมทัพของไมเคิลคาริกต้องยอมรับว่าแพลตฟอร์มของมิดเดิลสเบอร์ตอนนี้คือ character ทีมใหญ่ เซตบอลดี บิวอัพสวยเข้าทำดูดี เนี่ยแหละครับ คือ character ทีมใหญ่ที่ไมเคิลคาริกเองเนี่ยทำให้มิดเดิลสเปอร์เป็นแล้วเราแล้วผมเองติดตามมิดเดิลสเปอร์มาสักพักเลยครับ แล้วเจอสโต๊กซิตี้สโต๊กเกมเยือนไม่ดีเท่าไหร่ เน้นบอลอังกฤษจ๋าๆสโต๊กเป็นบอลไม่มีแพลตฟอร์มมากครับ ออกริมเส้นจัดๆโยนเข้าในตัดกลางดีๆ ยิงไกลๆ นี่แหละครับคือสโต๊กซิตี้ซึ่งมันหวังผลไม่ไม่ไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับมิดเดิลสเปอร์มิดเดิลสเบอร์ในเกมที่แย่แต่เขามีระบบที่ดี มันเลยกลายเป็นว่าในหลายๆ นัดที่มิดเดิลสเบอร์โดนนำมิดเดิลสามารถกลับมาได้ เหมือนนัดล่าสุดมิดเดิลสเบอร์เองเนี่ยถ้าใครจำได้มิดเดิลสเบอร์นัดล่าสุดพวกเขาเนี่ยตามหลังสวอนซี หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่ช่วง สิบ นาทีแรก หลังจากนั้นมิดเดิลสเบอร์พลิกแซงกลับมา สาม ลูกนะ ใช้คำว่า สาม ลูกนะครับ แล้วอีกหนึ่งตัวที่ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยสวอนซีไอตัวสโต๊กซิตี้ไม่น่ารอดคือสโต๊กเล่นเหมือนเรดดิ้ง บอลแข็งๆ เล่นคู่หน้าเหมือนกันออกริมเส้นเยอะๆ เปิดใส่เหมือนกันแล้วมิดเดิลสเบอร์สถิติการเจอเรดดิ้งล่าสุดในบ้านกดเรดดิ้งไป ห้า ลูก เลยกลายเป็นว่าคู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ อยู่กับมิดเดิลสเบอร์น่าจะสบายใจกว่านะ อยู่กับมิดเดิลสเบอร์หลังๆนี่อยู่กับมิดเดิลยังสบายใจเชฟฟิลด์ไม่ไหวครับเชฟฟิลด์เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไม่รู้เป็นอะไรนะสะดุด สี่ห้า นัดติดๆล่าสุดก็โดนลูตันทาวกดคาบ้านเลยอ่ะเออถูกไหมส่วนอีกตัวหนึ่งที่ชอบคือมิววอลครับมิววอลเนี่ยนัดนี้เนี่ยพวกเขาเองมิววอลจะต้องใช้คำว่าเปิดบ้านเจอกับสวอนซีซึ่งมิววอลเล่น character คล้ายๆมิดเดิลสเบอร์ ส่วนสวอนซีนัดที่แล้วเนี่ยเหมือนจังหวะที่ยิงเข้ามิดเดิลสเบอร์มันไม่ได้เป็นจังหวะตั้งใจรูปเกมของสวอนซีเปอร์เซ็นต์การครองบอลน้อยมากครับเลยกลายเป็นว่าคู่นี้ก็ยังเหมือนอยู่ที่เจ้าบ้านเหมือนเดิมผมมองว่าด้วยด้วยด้วยความต้องการใช้คำว่าด้วยความต้องการเพราะว่าสวอนซีเองตอนนี้เขาอยู่ตรงกลางไม่ตกชั้นละด้วยแมตช์ที่เหลือแต่ก็ขึ้นไปโซนหัวตารางไม่ได้ละเล่นเพื่อจบฤดูกาลแล้วก็รักษาสถานะเท่านั้นเองส่วนมิววอลมิววอลยังมีลุ้นนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมิววอลเองถ้าเทียบในตารางคะแนนพวกเขาอยู่อันดับหก ลุ้นพื้นที่เพย์ออฟนะลุ้นพื้นที่เพย์ออฟแต่ใช้คำว่าแต่ต้องชนะไว้ก่อนเหตุผลเพราะว่าคะแนนของพวกเขาห่างจากนอริชกับเวสต์บอมแค่สองคะแนนถ้ามิววอลเผลอแพ้นี่พื้นที่เพย์ออฟอันดับสุดท้ายนี่สั่นนะใช้คำว่าสั่นนะครับแล้วเป็นเกมในบ้านด้วยผมมองว่ามิววอลไม่น่าพลาดครับด้วยความต้องการพื้นที่เพย์ออฟแล้วอย่าลืมว่าการได้เพย์ออฟเนี่ยมันคือสุดนะอย่าลืมการเลื่อนชั้นมันถือว่าได้ครับแล้วเวสต์บอมเอยหรือนอริชที่อยู่ร่างมิววอลคือมิววอลตอนนี้อยู่อันดับหกนอริชเจ็ดเวสต์บอมแปดซึ่งนอริชกับเวสต์บอมเนี่ยห่างจากมิววอลสองคะแนนนั่นหมายความว่าเกมในบ้านตอนนี้นะครับโซนหัวตารางเน้นย้ำเลยนะครับโซนหัวตารางเกมในบ้านไม่ไม่ควรพลาดเลยกลายเป็นว่าคู่นี้ผมมองว่าน่าจะเป็นมิววอลน่าจะจะน่าจะเข้าวินได้นะครับดูจากความพร้อมแล้วก็โมเมนตัมจำได้ครับว่าอย่างนี้นะเรียบร้อยนะครับจบกับเซียนยูรูนะครับวิเคราะห์แทบตายสุดท้ายโชคชะตาไปเกณฑ์วันนี้สี่คู่สี่ความพร้อมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายโดยส่วนตัวยังมองว่าซิตี้น่าจะผ่านไลซิกไม่ยากครับส่วนปอร์โต้เจ้าบ้านก็จริงแต่ด้วยสไตล์การเล่นไม่น่าจะกินงูใหญ่ได้นะส่วนของแชมเปี้ยนชิพครับไมเคิลคริกนำพาใช้คำว่ามิดเดิลสเบิร์กกับมิววอลนะสองตัว เอ็ม น่าจะดูปลอดภัยกว่าเดี๋ยววันนี้มีบรรยายสดช่วงตีสามนะครับคู่ซิตี้กับไลซิกนี่เลยนะถ้ายังไงอย่าลืมเจอกันนะครับเพราะนี่คือ อีซ้าย Studio ครับเพราะมากกว่าการดูฟุตบอลคือมิตรภาพที่เกิดระหว่างดูฟุตบอลเจอกันอีกทีช่วงบรรยายสดไปแล้วครับสวัสดีครับผม เนี่ยเพิ่งสังเกตสองตัว เอ็ม เนี่ยมิววอลมิดเดิลเนี่ยมิดเดิลมิดเดิลนะ ไม่รู้พีมัตเตะเปล่าเนี่ย